แกทำไม
ฮะ
ยำมันไม่อร่อยเลยอ่ะ
สั่งอย่างอื่นซิ
ตาเธอไปส่งไป
อ่ะ
เธอมีใจ
นางมี feel ไง
บอกกันสักคำเป็นไร
โอ๊ย เลิกโวยวายเสียงดังได้แล้วเกรงใจชาวบ้านเขาบ้าง
เอ้า แกบอกฉันเองอะว่าให้ออกมาปลดปล่อยความทุกข์นี่ไงฉันปลดปล่อยแล้วนี่ไงฉันอยากร้องเพลงเข้าใจไหมฉันอยากปลดปล่อยมันออกไปเลยแกไม่โทษทีแกไม่เข้าใจ้อะ
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แค่กินน้ำเปล่ากับยำสามกรอบเมาเหรอคะ
แกไม่เข้าใจฉันจริงๆด้วย
อืม แกยิ่งร้อง
ฟ้า เธอไม่ส่ง
โอ๊ ย
บอกกันสักคำจบกัน
โอ๊ย พอ แกยิ่งร้องยิ่งโวยวายมันไม่ใช่จะมาคลายความทุกข์นะคะมันยิ่งทำให้ฉันเครียดขึ้นยิ่งมากกว่าเดิม อุ้ยสู ถ้าจะยิ่งร้องแล้วยิ่งเศร้าขนาดนี้นะแก
คิดว่ารักไม่ทำร้ายใคร มองโลกแง่ดี เธอ เดินเข้ามาเปลี่ยนความคิดฉัน ใหม่ ให้รู้ ความจริงขอบคุณ เธอทำให้ฉันนั้นตาสว่างได้หลุดพ้นจากโลกแห่งความฝัน เพิ่งรู้ว่ามันเจ็บแบบนี้ครั้งแรกที่ต้องเจ็บช้ำเธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่ารักบางทีก็โหดร้ายทำร้ายใจกันแทบตาย เพิ่งเข้าใจเมื่อวันที่เธอทิ้งกันไป สิ่ง เดียวที่เหลือให้กันไม่ มีแค่น้ำตา จาก นี้ปล่อยให้เวลารักษา ใจ สักวัน คง ขอบคุณ เธอทำให้ฉันนั้นตาสว่าง ได้หลุดพ้นจากโลกแห่งความฝัน เพิ่งรู้ว่ามันเจ็บแบบนี้ครั้งแรกที่ต้องเจ็บช้ำเธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่ารักบางทีก็โหดร้ายทำร้ายใจ กันแทบตาย เพิ่งเข้าใจเมื่อวันที่เธอ ทิ้ง ไป
อกหักอยู่ซะด้วย แค่คนไม่รักคนเดียวจริงๆที่เขาทิ้งเขาทำให้ต้องช้ำใจ แค่คนไม่ซึ้งคนหนึ่งจากไป จะไปมัวอะไรกับมันมากมายไม่รักกันจริง มันเสียเวลา ถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ดี ไม่มีที่รักก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าเธอจะรักสักคน ใช่ไหมครับ เมื่อเธอต้องช้ำอีกคนก็ช้ำตามกัน เธอมองก็พา ฉันหมด และคนอย่างฉันความจริงก็เคยได้รักบางคน แต่เขาไม่แค่ เท่าไร แค่คนไม่รักคนเดียวจริงๆที่เขาทิ้งเขาทำให้ต้องช้ำใจแค่คนไม่ซึ้งคนหนึ่งจากไปจะไปมัวอะไรกับมันมากมายไม่รักกันจริง มันเสียเวลาถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองไป ย กให้กับคนที่ดีไม่มีที่รักก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าเธอจะรักสักคน รักฉันดีกว่าถ้าเธอจะรัก อีกสักคน